เช้านี้ที่ออฟฟิศสวัสดีค่ะ เห็นพี่อาทิตย์ขึ้นแล้วก็ ฮ้อนอกฮ้อนใจเนาะค่ะ มื้อนี้อ้ายเลาก็คือสิทำงานหนักอีกเช่นเคยทำงานแบบต่อเนื่องทำงานแบบบ่หยุดบ่หย่อนนะคะทำงานแบบเต็มที่นะคะเกลียดจังเลยอ่ะ เกลียดจังเลยอ่ะพวกที่ทำงานแบบเต็มที่นะคะ เว้าพื้นนิดนึงนะคะ ลูกลุงเป็นตำรวจ ลูกป้าเป็นหมอ ลูกน้าทำงานโรงงาน ได้โบนัสปีละครึ่งล้าน ส่วนเทยน่ะติตามที่เห็นค่ะ ปลูกผักขายได้มื้อละยี่สิบบาท เราก็เลยต้องอยู่แบบ ก้มหน้าก้มตานะคะแล้วก็รีบมาออฟฟิศแต่เช้าเลยค่ะเพราะออฟฟิศเรานะคะผลประกอบการแค่วันละยี่สิบค่ะมันก็คงจะแบบว่าไปเชิดหน้าชูตาแล้วก็พูดแบบอืมโบนัสปีละครึ่งล้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเงินเดือนก็ เฉียดแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะที่เราจะไปเชิดหน้าชูตาแล้วก็คุยสนทนาธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยเราก็ต้องแบบว่ารีบก้มหน้าก้มตานะคะแล้วก็มาเบิกบานที่ออฟฟิศของเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามภาษาเทยนะคะตามภาษาเทยที่ก็อยู่ตามภาษาเทยนี่แหละค่ะเทยก็บ่ได้มีไป เทยก็ไม่ได้มีประเด็นเทยก็ไม่ได้มีเรื่องราวแล้วก็เทยก็ได้ไม่ เทยก็ไม่สามารถที่จะไปสนทนา กับ กับเขาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เทยก็เลยต้องอยู่แม่เมาะแม่แมะนะคะอยู่มาเมาะแม่แมะไปวันๆค่ะเมาะเมาะแม่แมะกับออฟฟิศของเธอไปวันๆค่ะ ก็คือจังว่าล่ะว่านะคะบุญบุญนำวาสนาแต่งนะคะ คนเฮามันวาสนาบ่เท่ากันบุญบ่เท่ากันนะคะเฮ็ดส่ำใดก็บ่ได้เท่าเพิ่นดอกจั่งซี้แหมค่ะพ่อพี่น้อง